นี่เลยนะครับพี่น้องเนาะมาดูกันนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ ต้นนี้จะชอบขึ้นตาม ลำน้ำลำห้วยนะห้วยหนองคลองบึงจะเยอะมากนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า เอี้ยงเพ็ดม้านะครับ หรือว่าไผ่น้ำหรืออีกหลายๆชื่อนะครับไผ่น้ำผักแพรวน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ หลายชื่อมากนะครับ ผักเพชรน้ำนะ ผักแพรวน้ำนะครับ เอี้ยงเพ็ดม้าแล้วก็เอี้ยงไม้นาอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับลักษณะดอกของเขากันบ้างครับทีนี้ ลักษณะดอกของเขาจะเป็น ช่ออย่างนี้นะครับ เป็นช่อกลมๆเป็นช่ออย่างนี้นะครับ ขึ้นเป็นสันแท่งอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะดอกของเขาจะดูไม่ยากเลยนะครับ จะมีดอกสีขาวงามมากนะครับ อยู่ตามห้วยหนองคลองบึงดอกของเขานะครับ จะออกในช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับ หน้าหนาวจะมีดอกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับลำต้นกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าลำต้น ของเขาจะมีลักษณะใดกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับลำต้นของเขาจะเป็นปล้องเป็นปล้องอย่างนี้นะครับ คล้ายไผ่นะ เรียกไผ่น้ำหรือคล้ายผักแพรวนะครับ ผักแพรวจะมีลำเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้คือต้นอันนี้จะคล้ายๆกันเลยนะครับ มาดูป้องกันอีก นะครับ ส่วนมากเนาะจะอยู่ตามนะครับน้ำนะห้วยหนองคลองบึงกันเลยนะครับ พี่น้องอาจจะเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับ จะนิยมนะครับนำดอกของเขานี่แหละครับมารับประทานนะครับ คือกัดกินเลยนะครับ กินกับแก้วกับ น้ำพริกตำแจ่วอะไรประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะจะเป็นปล้องเป็นปล้องอย่างนี้นะครับ ประโยชน์นะครับเป็นพืชที่นะครับคลุมน้ำได้ดีเลยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงปลานะครับ เหมาะสมที่สุดเลยที่จะไปเอาไปไว้อยู่ในหนองของท่านนะครับ เพื่อจะให้ปลานะครับมีที่นะครับพักพิงและจะเพิ่มออกซิเจนให้น้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ ปลาก็จะตัวโตเลยนะครับ ใครมีหนองสระอยากได้นะครับ ปลาแบบธรรมชาตินำต้นนี้ไปปลูกไว้ที่หนองเลยนะครับ แค่ปักชำนะครับ ก็เกิดได้นะครับ หรือนำจากหนองไปแล้วก็โยนลงไว้นะครับ ของเขา จะ เกิดงอกขึ้นเองเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับหรือนะครับสรรพคุณทางยาของเขาเนาะใครที่เป็นหมอยาสมุนไพรนะครับ หมอแพทย์แผนไทยนะครับ มาเม้นได้เลยนะครับ ว่าต้นนี้นะ มีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ ผมก็ยังหาข้อมูลไม่เจอเหมือนกันเนาะว่าเขามีสรรพคุณทางยาในด้านใดบ้างนะครับสำหรับต้นผักไผ่น้ำนะครับ ตามที่ผมเรียกเนาะผมก็นะครับมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักชื่อของเขาเลยเฉยๆนะครับ ว่าพืชชนิดนี้นะครับจะชอบอยู่ตามน้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับพืชที่พี่น้องนะครับเจอบ่อยๆเนาะพืชชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดนะที่นะครับเป็นแพทย์แผนไทยหรือ แพทย์แผนโบราณนะครับ ถ้าทุกท่านรู้จักสรรพคุณก็มาเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนาะต้นไผ่น้ำนะครับ ผมจะเรียกแต่ว่าไผ่น้ำเนาะพืชชนิดนี้ถ้าพี่น้องนะครับ ยังไม่รู้จักก็นะครับไปตามหาอยู่ตามหนองห้วยหนองคลองบึงได้นะครับ มีเยอะนะครับตามห้วยหนองนะครับ แต่บางพื้นที่อาจจะไม่มีนะครับ แต่บางพื้นที่ น่าจะมีนะครับ ไปดูหาดูกันเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับ